พามารู้จักกับ Low Carbon Event เป็นการจัด Event ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม Low Carbon Event คืออะไร และแตกต่างจาก Carbon Neutral Event หรือไม่ เรามาฟังคลิปนี้กันค่ะ Low Carbon Event คือการจัด Event ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เน้นการทำงานแบบการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และมลพิษทางอากาศ โดยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และให้มีประสิทธิภาพ โดยในทุกขั้นตอนจะต้องมีการวางแผน เพื่อให้เกิดการก่อคาร์บอนให้น้อยที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ แล้ว Low Carbon Event ต่างจาก Carbon Neutral Event อย่างไร ในส่วนของ Carbon Neutral Event เป็นการจัดงานที่มีเป้าหมายในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ โดยหลังจากการคำนวณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการจัดกิจกรรมทั้งหมดก็จะชดเชยปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยออกมา ด้วยการปลูกต้นไม้ หรือไปลงทุนในโครงการลดก๊าซเรือนกระจก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งสองกิจกรรมนี้ก็ล้วนก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นเดียวกัน ใครที่ต้องการจัด Event แนวรักษ์โลกแบบนี้ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะ